ครับนี่คือสภาพกิ่งตอนนะครับ หลังจากที่เฮาลงถุงไว้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านมาเป็นระยะเวลา มื้อที่สี่นะครับรดน้ำเช้าเย็นนะครับ เอาว่างกันไว้ในใต้ร่มไม้บ่ให้ถูกแดดนะครับก็ยังสดชื่นคือเก่าครับ สภาพใบยังเขียวขจีอยู่นะครับ นี่คือผลของการใช้ เทคนิควิธีการต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นรากและก็อนุบาลต้นไม้ของเฮาให้มีอัตราการรอด คิดว่าตัวนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับมื้อนี้ก็มา เบิ่งกิ่งตอนของลำไยนะครับ กิ่งตอนลำไยซึ่งตอนไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูแล้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกรากเต็มที่พร้อมที่จะ เอาลงถุงแล้วก็ไปปลูกได้นะครับ การตอนในฤดูแล้งต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับ พี่น้อง ถ้าหากว่า ตอนธรรมดาทั่วไปมันก็จะบ่ค่อยออกรากเพราะว่ามันแห้งแล้งแห้ง นะครับ ตุ่มตอนมันจะแห้งแล้วก็บ่ค่อยปลงราก แต่นี่ใส่เทคนิคพิเศษ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่าเทคนิคพิเศษเป็นอย่างไร มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าหากมันสิออกเต็มทีบ่ นะครับ เป็นการตอน ด้วยเทคนิคพิเศษ อันนี้เป็น กิ่งตอนของลำไยพันธุ์อีดอนะครับ ลูกดกแห้งนะครับ งาหักพี่น้อง งาหักแล้วก็โลนถิ่มมันมันดกเกินเหตุนะครับ มันหนัก หนักเกินก็เลยเฮ็ดให้ งามันหัก เพราะว่ามันสูงนะครับค้ำยันบ่ถึง ซุ่มอยู่ต่ำเนี่ยมันก็สามารถเฮ็ดไม้ค้ำได้ แต่ว่าอยู่สูงนี่ค้ำบ่ได้หักสี่ห้างาครับ อุ้ยงาน่ะก็หักกองอยู่ที่ดินนะครับถิ่มตั้งแต่ช่วงที่มันยังบ่ทันได้สุกเต็มที่นะครับ มื้อนี้หลังจากที่ ตัด กิ่งตอนแล้วก็จะเก็บผลลำไยนะครับเอาตากล้องเอามือกล้องมาจับให้หน่อย ตัวนี้เป็นกิ่งกระโดงครับพี่น้อง กิ่งกระโดง ลองตัดเบิ่งว่า มันจะมีหากออกหลายปานใด หลังจากเขาตัดแล้วก็ จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือการ พักอนุบาลไว้ก่อนลงถุงนะครับ ก็จะมีขั้นตอนอีกนะครับ ตัวนี้หากมันออก หลายเติบแล้วครับนี่ มีผลนำว่ามันตั้งแต่ <laughs> ธรรมดา มีผลด้วยครับ ผลติดมาน้ำนะครับ เป็นกิ่งกระโดง กิ่งกระโดง เบิ่งหากมันครับ หากกำลังออกสีน้ำตาลพร้อมที่จะ ช้ำได้แล้วพร้อมที่จะไปปลูกได้แล้ว เอาไปเบิ่งกิ่งต่อไปครับ กิ่งกระโดงส่วนใหญ่มันก็จะอยู่กระจัดกระจายนะครับ กิ่งกระโดงนี่ปลูกง่าย พอแต่ปลูกลงดินปั๊บ ได้สองสามเดือนมันก็ สามารถที่จะ ออกดอกออกผลให้เลยอ่ะมารับหน่อย ผมมีคนซอย ชึบ อ่ะ รับชึบ ตัวนี้หากใหญ่แห้ง หากหลายแห้ง มันหล่นหลายเนาะ
มันหล่นถิ่มมันฮอดเวลาเก็บบ่เก็บ
อ่ะ ไปไป
แก่มันก็หล่นมา
หล่นถิ่มส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ก็พี่น้องครับหลังจากที่เฮาตัดกิ่งตอนมา ได้แล้วเฮาก็มาตกแต่ง กิ่งซึ่งเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ถ้าหากว่ามี ผลของมันก็ตัดออกนะครับจะตัดแต่งกิ่งนะครับรีดใบมันออกนะครับ นี่ต้นนี้ออกรากค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับรากที่มันพอดีนะครับคือจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับถ้ายังสีขาวอยู่กะยังบ่ทันได้พร้อมนะครับมีโอกาสตายหลายต้องรอให้มันรากแก่พอสมควรนะครับ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงนะครับ การรีดใบหรือการตกแต่งกิ่งนะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ป้องกัน การคายน้ำ หรือลดปริมาณการคายน้ำนะครับถ้าหากว่าใบหลายกิ่งหลายครับมันก็จะเอาไปหล่อเลี้ยง ใบหรือกิ่งบ่พออาจจะทำให้มันตายได้นะครับต้องรีดออกเอาไว้ประมาณ พอสมควรนะครับอย่าไว้หลายนะครับครับหลังจากที่เราตกแต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ การแกะพลาสติกนะครับออกจากตุ่มนะครับซึ่งเทคนิคพิเศษในที่เกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับก็จะมีการซ่อนพลาสติกถึงสองชั้นนะครับชั้นแรกนะครับเป็นตุ่ม เป็นพลาสติกถุงพลาสติกที่ใส่กับตุ่ม ดินและตุ่มมะพร้าวนะครับ สำหรับการตอนแล้วก็ชั้นที่สองจะเป็นพลาสติกรองเพื่อป้องกันการคายน้ำหรือระเหยน้ำออกจากชั้นที่หนึ่งนะครับ นะครับเป็นเทคนิคพิเศษนะครับมีพลาสติกซ้อนสองชั้นนะครับ ดึงชั้นที่อยู่นอกสุดออกก่อนนะครับตัวนี้เป็นการ ใส่รอบที่สองนะครับก็จะเหลืออยู่ตุ่มแรกนะครับปกติก็มีแค่ตุ่มนี่นะครับถ้าเป็นฤดูฝนนะครับ แต่เป็นฤดูแล้งเขาก็ซ้อนเป็นสองชั้นนะครับเป็นเทคนิคพิเศษ จากนั้นเขาก็เอาไปแช่น้ำไว้ครับพี่น้อง แช่น้ำเอาตุ่มแช่น้ำทิ้งไว้เพื่อให้ เป็นการกระตุ้นรากนะครับให้ ต้นไม้ได้รู้ว่า ต่อไปนี้ต้นแม่บ่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ จะต้องอาศัยรากในการดูด ซึมน้ำดูดซึมเอาอาหารไปเลี้ยงเจ้าของครับเป็นการกระตุ้นรากเพื่อให้รากนั้นมันได้ทำงานนะครับ เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการลงถุงต่อไปนะครับ ก็จะใช้วิธีเนี่ยนะครับแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณจัก สามสิบนาทีนะครับพี่น้องสามสิบนาทีหรืออาจจะหลายกว่านั้นก็ได้ครับ ให้น้ำมันซึมเข้าในตุ่มดินจนอิ่มพู้นละนะครับ นะครับ มันก็จะสามารถซึมเข้าไปในตุ่มตุ่มดินตุ่มมะพร้าวตัวนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณจัก ยี่สิบสามสิบนาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับกะว่ามันอิ่มตัวเต็มที่นั่นแหละนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดจั่งซี้นะครับเป็นการกระตุ้นให้รากเริ่มทำงานนะครับ ให้รากได้เริ่มทำงาน รู้จักการดูดซับเอาน้ำเอาอาหารไปหล่อเลี้ยงกิ่งของตัวเองนะครับ ครับจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อมาก็ จะนำ กิ่งพันธุ์ของเฮาที่แช่น้ำไว้อิ่มตัวแล้วนะครับไว้ในถุงพลาสติกเพื่อเป็นการ อบเนาะ สิว่านี่จั่งใดล่ะครับว่าอบอบปกตินะเฮาเข้าใจว่าอบก็คือการเอาเข้าในห้องที่มีความร้อนแต่ตัวนี้บ่แม่นความร้อนนะครับคือใส่ถุงพลาสติกไว้เพื่อ ลดปริมาณการคายน้ำของพืชนะครับ เพราะปกติแล้วมันมีใบส่วนหนึ่งมันจะคายน้ำหลายนะครับ ถ้าหากว่าเฮาใส่ในพลาสติกตัวนี้ คลุมไว้ ไอน้ำซึ่งพืชคายออกมามันก็จะวนเวียนอยู่ในนี่นะครับ การระเหยหรือการคายน้ำก็จะลดน้อยลงนะครับก็เฮ็ดให้พืชมีโอกาสรอดหลายกว่าเฮาตัดแล้วมาซ้ำเลยนะครับ จะใส่ถุงพลาสติกตัวนี้นะครับ อบไว้ประมาณจักสามมื้อนะครับ ประมาณจักสามมื้อ สองมื้อสามมื้อ นะครับเป็นอย่างน้อย ถ้าหากว่าได้ถุงยาวๆกว่านี้นะครับปิดได้เลยยิ่งดีครับแต่ตัวนี้มันกิ่งมันค่อนข้างจะยาวก็เลยมันก็จะโผล่นะครับก็บ่เป็นหยังครับ เฮาจะนำถุงนี้ไปวางไว้ในห่มไม้นะครับ นำถุงที่ได้นะครับก็ไปวางไว้ในห่มไม้นะครับที่มีแสงแดดส่องบ่ถึงนะครับ จากนั้นเฮาก็ให้น้ำทุกมื้อนะครับมื้อละเทื่อโดยการยกกิ่งตอนนะครับเอามาจุ่มน้ำแช่น้ำไว้ประมาณจัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนกว่ามันจะอิ่มตัวแล้วเอากลับเข้าไปถุงคือเก่านะครับ มื้อสุดท้ายก่อนเฮาจะเอาลงถุงนะครับคือมื้อที่สามก็ แช่น้ำคือเก่านะครับแช่น้ำมันอิ่มตัวแล้วจั่งค่อยแกะ ตุ่มของมันนะครับเพื่อที่จะลงถุงต่อไปนะครับ เฮ็ดจั่งซี้นะครับมีโอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกะพี่น้องผู้สนใจก็ลองเบิ่งนะครับนี่เป็นเทคนิคพิเศษที่ ทั้งสวนได้คิดค้นวิธีการใหม่ๆนะครับทำให้มีอัตราการรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ครับนี่คือสภาพต้นไม้ครับที่เฮา อบไว้ในถุงพลาสติกนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วนะครับแต่ก็ยังสดใสอยู่คือเก่านะครับต้นไม้บ่มีเหี่ยวเฉานะครับ ครับสำหรับต้นไม้ที่เฮาเอามาใส่ ถุงไว้เพื่อเป็นการอบนะครับนอกจาก ลดปริมาณการคายน้ำแล้วนะครับก็ ยังเป็นการกระตุ้นรากของกิ่งตอนของเฮานะครับให้ได้เริ่มทำงาน ซึ่งปกติแล้วส่วนหนึ่งมันก็จะดูดอาหารจากต้นแม่มันนะครับหลังจากที่เฮาตัดกิ่งมาแล้วนะครับ มันก็จะบ่สามารถได้อาหารจากต้นแม่มันเฮาต้องใช้วิธีการกระตุ้นนะครับโดยการแช่น้ำให้ชุ่มๆเพื่อรากจะได้มีโอกาสในการดูดซึมน้ำแล้วก็ เริ่มทำหน้าที่ต่อไปนะครับ จะลดปริมาณการคายน้ำแล้วก็กระตุ้นให้รากเริ่มทำงานนะครับโอกาสตายก็จะน้อยลงนะครับ ต่อไปก็พาพี่น้องไปเบิ่งเกี่ยวกับส่วนผสมของดินที่เราจะเอาลงถุงนะครับ ก็จะมี ดินล้วนนะครับสองส่วน แล้วก็แกบดำหนึ่งส่วน กับ ขี้ไก่ ขี้ไก่เนี่ยบ่หลายครับบ่ถึงหนึ่งส่วนนะครับผสมกันเข้าไป เอาลงถุงแล้วก็จะแกะ กิ่งตอนนะครับลงซ้ำไว้ หลังจากซ้ำแล้วเราก็จะไปไว้ในโฮมอีกประมาณจัก อ่าหนึ่งสัปดาห์ครับ กับตัวนี้ก็ลงถุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนำไป ไว้ในโฮมใหม่นะครับ ไว้ในโฮมใหม่เพื่อเป็นการพรางแสงนะครับบ่ให้แสงแดดส่องถึงนะครับทิ้งไว้ประมาณจัก สัปดาห์หนึ่งนะครับเป็นอย่างหน่อยนะครับจนกว่าต้นไม้เราจะแข็งแรงนะครับ ครับนี่คือสภาพ กิ่งตอนนะครับหลังจากที่เราลงถุงไว้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านมาเป็นระยะเวลา มื้อที่สี่นะครับรดน้ำเช้าเย็นนะครับ เอาว่างกันไว้ใน ใต้ร่มไม้บ่ให้ถูกแดดนะครับก็ยังสดชื่นคือเก่าครับ สภาพใบยังเขียวขจีอยู่นะครับ นี่คือผลของการใช้ เทคนิควิธีการต่างๆนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นรากและก็อนุบาลต้นไม้ของเฮาให้มีอัตราการรอดคิดว่าตัวนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบกว่าถุงนี่ก็ยังสดชื่นคือเก่านะครับส่วนใหญ่ถ้าหากว่า มันจะบ่รอดมันจะแสดงให้เห็น ตั้งแต่วันแรกนะครับวันแรก เป็นต้นไปใบก็เริ่มเหี่ยวเฉานะครับ บ่เกินสามมื้อหูทันทีว่าต้นใดจะรอดตัวใดบ่รอดนะครับแต่ตัวนี้ผ่านมาแล้วได้สี่มื้อนะครับยังสดชื่นคือเก่านะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากว่า คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้องมีอย่างดีๆที่จะแนะนำก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ